สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ น้องเคซี่เปิดร้านเรียบร้อยแล้ว มื้อเช้าขายหกแก้วแล้วจ้า ตลาดบ้านขาม ตลาดบ้านขาม ตลาดเช้าบ้านขามสี่แก้ว สั่งเมื่อวาน แล้วก็ร้านเคปอวัสดุสองแก้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้มา เมื่อทันไปส่งก็ 40 บาทจ้า มาซื้อเอง 35 ก็ได้ มื้อเช้าก็ 66 46 เท่าใดบ่รู้ดอก จำบ่ได้ แล้วก็มื้อเช้าก็ซื้ออิหยังก่อน ซื้อปิ้งไก่สองไม้ 20 บาท ซื้อไข่เต่า 20 บาท ซื้ออิหยังอีกเนาะ เมื่อวานจ่ายค่าเน็ตไป 1,300 จ้า โอ้ย หลายอย่าง เติมน้ำมันหลายๆ อย่างนะคะ
โอ้ย จะมามาอิหยังแต่เช้า
สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอให้มีเงินส่งรายวันมื้อละ 500 เคซี่ก็โอเคแล้วนะคะ ดีอยู่เป็นพี่น้องกันจ้า นะคะ เพิ่นเลยบ่ได้เอาดอกอีหยัง ก็เลยแค่ส่งแต่ต้นให้เพิ่นซื่อๆ ค่ะ ยืมมาลงทุน 20,000 อันเก่ายืมเพิ่นก็ประมาณ 18,000 นี่แหละจ้า ก็หาส่งไป ที่เพิ่นให้ยืมก็ดีอยู่ ช่วงขาลงมันก็ลงเด้อจ้า ถ้าคุมไหลน้องเคซี่ก็เหมือนมีเหมือนเดิมนะคะ เมตตาน้องเคซี่ด้วยนะคะ ตอนนี้หนูก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่พี่ยูโรเพิ่นมากินนั่นล่ะจ้า นะคะ ตอนนี้แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวกำลังอันนั้นจ้า อันแม่ลุงเพิ่นก็ได้
เป็นตารวยให้เนาะ
น้ำมะพร้าวปั่นไหมคะแม่ลุง น้ำมะพร้าวปั่นนมสดจ้า เมื่อเช้าขายไปแล้วหกแก้ว สั่งได้ค่ะ มันบ่ได้ยาก คือตำบักหุ่งเรียบร้อยแล้ว ตื่นมาตั้งร้านเลย
บ่ได้ฟานบอกตื่นยาก
แม่นจ้า บ่ได้ไปหาซื้อของยาก ถ้าตื่นมาสวยเลยนะคะ นี่นะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านขายผักค่ะ กำอยู่หมดมื้อหมดเวร นี่มีวันไหนเดี๋ยว ปีโป้เด้ แล้วนี่นะคะ บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นครึมๆ นิดหน่อยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลย มะพร้าวน้องเคซี่ก็ยังมีเยอะอยู่ หนูใช้วันละ 10 ลูก 15 ลูกนะคะ ลูกหนึ่งใช้ได้สองแก้วเองค่ะ FC เพราะว่าอันเนี้ยให้เพิ่นกินอันนวลๆ มันจั่งซี้แม่จ้า เฮาก็เลยแบบต้องเฮ็ดเลิศๆ จ้า มะพร้าวก็เยอะอยู่ ก็ต้องเดี๋ยวให้มันหมดก่อนค่อยไปเอามานะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ แต่หนูก็ยังไม่ได้มีตลาดที่ตายตัว หมายความว่ายังไม่มีที่ไปเอาที่แบบ โอ้ ว้าว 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 หมดเมื่อไหร่ก็ไป ไม่มีค่ะ ก็ต้องเลาะแหละเลาะแหละไปนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ตลาดสี่แยกนะคะ แม่ค้าเขาก็เตรียมผักสดๆ
มันเป็นที่ขาวๆ บ่
อันนี้ก็แม่ค้าอาหารตามสั่งค่ะรสแจ๊ส
ฮะ โอ้ยเนี่ยนะมันเปียเลย
น้ำมะพร้าวสดๆจ้าปั่นแล้วค่ะ อันน้ำมะพร้าวเนี่ยสาว เอามันเลิศเป็นแม่งกินน้ำมะพร้าวมันเล
ไป เมียเปิดิร้านจะเสียไปส่งเอาเส้นยัง
ศ
พออย่าไปพอไม่คนอยู่ละไปพัก
ก็สิไปส่งร้านมันสิเป็นหยัง
นี่ผักกาดขาวบ่ เอาผักกาดขาวมา
สาว จะไปส่งร้าน
เอาผู้ใดเอาเฮ็ดมาขาย
ยายปุ่น
นี่คุณเสียคือพัฒนาแท้ เอามาพักเดี๋ยวไปใช้
ผัวซื้อมาผัดละเมียเขามาขาย
นี่นะคะ กับมิจะแม่ค้ามาโฮมกัน
มาทายสภาพกัน ไปเฮ็ดแม่สาว
สภาพ
เป็นหยังล่ะสาว
สวยๆ
เปลี่ยนเอาเป็นเส้นมี
จะเป็นอีหยังดอกมาขายจะเป็นตะไว้ให้แต่ว่าห่อนบ่ห่อน แต่ว่าเดียดบ่เดียดแม่ค้าพุ่นน่ะวุ้ย
ข้าหน้าบ่
ออกมาตั้งแต่ไกลบ่ทันได้โฮพุ่นพี่น้องค่ะเงือดไหล ออกมายังไก่ไม่โหเลยค่ะ วู้ เครื่องเทศหอมๆเลิศแห้งนะคะ
อย่ามาไก่
นี่คุณเด็กบอกทัวยังไงไม่
ยายทะยายทะ
สวัสดีค่ะ อร่อยแล้วนะคะ
จะใส่ผงชูรสหลายส่วนเดียวมันบวม
นี่นะคะ
เส้นมีขาวสิ
เออใส่บะหมี่กันนั่นเลย
เนี่ยตัวจะมีเด้อ
อันนี้บักพริกกับครัวเรียบร้อย
สาวบะหมี่กันนั่นเดี๋ยวบ่เอาเนื้อบ่เอาเนื้อ
เอาแต่ลูกชิ้นสิสาว
จ้าพิเศษจ้า อุ้ยเหี้ย โอ้ยได้เลยจะเอาหัวสุบลงแล้วอัน
อ๋อเขาเตรียมเทศเหรอแม่สาวโซโลโซล่นไปบอกแม่ออเดอร์ได้นะคะเธอมาใส่นี่
มันจะไปส่งลูก
เออ ไปแม่ม้านี่เยอะแยะให้ไปเร็วๆกลับบ้านเฮา
มาไผเนี่ย
นี่นะคะเราก็ถ่ายแม่ค้า ให้ดูแล้วนะคะเอ้ยออกกระตาเงินล้านแนะนำกัน กระตาหนูนี่ค่ะมีใบเดียวในโลกนะคะสแนลค่ะ นี่ค่ะดับแนวค่ะ
รับแนว
นี่ค่ะสวัสดี FC ค่ะนี่ละพายกระตานี่ไปในเมืองสถานีราชการเขาเบิ่งหนูว่าซั่น ว่าเราจะไปรีวิวนะคะ
แก้วมะพร้าว
เราจะไปรีวิวร้านนะคะบอกนาวมึงกินข้าวไปนาว กินมื้อละคาบก็พอแล้วมึงบ่ต้องกินหลาย แม่บ่มีเงินซื้อ ป้าจุงซื้อมาให้นะให้ได้เบิดอยู่ ช่วงนี้สถานการณ์ย่ำแย่ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะนี่เปิดร้านแล้วเด้อหนูก็จะไปหาแนวมาแต่งร้านให้คนง่อยขึ้นอยู่ นี่จะเอาหินมาใส่คิวหนึ่งอยู่ข้างหน้า จะเอาหินมาใส่หนึ่งคิวข้างหน้านะคะ จักบาทเนาะคิวหนึ่ง นะคะเมตตาผ้าคลุมไหล่หน่อยนะคะหนูจะได้เอาหินมาใส่คิวหนึ่งหน้าร้าน ให้มันเป็นที่สังเกตว่ามองมานะคะหนูสั่งเขาออกแบบป้ายหนูสั่งเขาออกแบบเป็นรูปแก้วนะคะไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เขาก็รู้ว่าหนูสั่งนะคะแสดงว่าหนูเป็นคนตรงนะคะทุกอย่างมันต้องตรงไม่โค้ง นี่ค่ะแก้วนะคะ ฝาเฝอนะคะหนูปั่นไปแล้วขอบคุณทุกท่านที่นะคะ ยังติดตามน้องเคซี่นะคะ ทุกคนต้องมีอาชีพนะคะ ประคับประคองตัวเองให้รอดพ้นรอดไปในแต่ละวันนะคะ น้ำมะพร้าวปั่นจ้า น้ำมะพร้าวปั่นเย็นๆจ้า น้ำมะพร้าวปั่นนะคะ หนูก็ย้ายต้นไม้จากมุมนู้นมาไว้นี่นะคะ นี่แดดก็เอาร่มมากางไว้นะคะ เอาร่มมากางไว้หนูว่าหันหนูสิเอาร่มอันนั้นมาไว้นี่มันสิงามบ่ หันเอาร่มสีขาวมาไว้นี่เอาร่มสีขาวด้านนู้น มาไว้ตรงนี้มันจะสวยหรือเปล่าเนาะนะคะ มันก็เลยว่าเอ้า มันสิบังบ่หั้นดอก บ่อยากเอามาไว้ก็ได้ดอกหาต้นไม้มาห้อยดีกว่าอันเอาร่มมามันจะบังคนมองมามันจะบ่ชัดเจน มาแม่เด็กน้อยมาแม่ <coughs> มาเร็วๆ เข้าบ้านเรา เร็วๆเลย Stand up Stand up เร็วๆหิวอ่ะขึ้นรถขึ้นรถเร็วๆอ่ะมา มานี่เร็วๆมาไป one two three ไปขึ้นไป one two three one two three ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป one two three เออปีโป้ขึ้นไป เร็วเร็ว one two three one two three one two three ขึ้นไปแม่ขึ้นไปแม่ one two three แม่ เร็วเร็ว one two three one two three เร็ว Stand up บัดนี้ บัดนี้ Stand up ทำมา stand up เร็ว Stand up อู้เก่ง stand up เร็ว Stand up มีวัน stand up มีดูมีทำได้ไหม stand up ลูก เก่งมากอู้น้องนี่ stand up Stand up โอเคเก่งมากค่ะเด็กๆเก่งมากอันนี้ไอ้ตัวเล็กก็อยากเล่นกับเขาตอนเด็กๆหนูก็เอามาอาบน้ำ นี่ตอนเด็กก็มาอาบน้ำ สวัสดีทุกท่านนะคะ นี่นะคะบรรยากาศนะคะ บรรยากาศร่มรื่นจ้า เอ๊ะ นี่มันหลุดแบบนี้ สแนลหลุดบรรยากาศร่มรื่น บรรยากาศร่มรื่นนะคะเด็กๆก็นอนเล่น sleep ลูก sleep ปล่อยบ้างขังบ้างนะคะไม่อยากจะทำแล้วแต่น้ำอาบเห็นซกมกแบบนี้ก็อาบน้ำหมดเด้อเห็นไหม บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นแบบนี้มาค่ะ ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายค่ะมะพร้าวฉันจะได้ผ่ามะพร้าวไว้เด้อจ้ะ จะได้ผ่ามะพร้าวไว้นะคะ นี่นะคะนมก็2 4 5หมดไปแล้ว5กล่อง นะคะ นม น้ำไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะน้ำแข็งอยู่ข้างในสำหรับคลิปนี้เคซี่ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ พาบอกพร้าวกันเด้อสวัสดีค่ะ